เรื่องนี้ไม่มีเขียนไว้ที่ไหน แต่ผู้ใหญ่แถวนั้นเล่าต่อกันมานาน ว่าในวัดสุทัศน์เคยมีสิ่งหนึ่งปรากฏ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่วิญญาณหลอกคน แต่เป็นเปรต เป็นผลของกรรมของคนที่ตายไปแล้ว แต่ยังใช้หนี้ไม่หมด ผู้ใหญ่เขาเล่าว่า สมัยก่อนพอตกค่ำแทบไม่มีใคร เดินผ่านวัดสุทัศน์เล่นๆ ไม่ใช่เพราะมีผีออกมาหลอก แต่เพราะมันเงียบ เงียบแบบที่คนไม่คุ้น เงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองกระทบพื้นดิน ถ้าเดินอยู่คนเดียวจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังมา ทั้งที่หันไปดูก็ไม่มีใคร พระที่จำวัดอยู่เล่าว่า บางคืนตอนทุกอย่างสงบแล้ว จะได้ยินเสียงหนึ่งดังมาจากแถวกำแพงวัด ไม่ใช่เสียงพูด ไม่ใช่เสียงร้อง เป็นเสียงคราง ต่ำๆ เหมือนคนหิว แต่ไม่มีแรงจะตะโกน ตอนแรกทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าคงเป็นคนจรจัด อาจจะมาหลบฝนมานอนพัก แต่พอผ่านไปหลายคืน เสียงนั้นก็ดังมาจากที่เดิม เวลาเดิม และไม่เคยมีใครเห็นคนเดินออกไป บางคืนเสียงครางนั้นดังชัดขึ้น จนพระบางรูปต้องหยุดสวด เพราะรู้สึกเหมือนเสียงนั้นไม่ได้ดังอยู่ข้างนอก แต่ดังอยู่ใกล้ตัวมาก ใกล้จนเหมือนยืนอยู่หลังไหล่ และนั่นคือช่วงแรกที่คนแถวนั้นเริ่มพูดกันเบาๆว่า ในวัดอาจไม่ได้มีแค่คน ผู้ใหญ่แถวนั้น เขาไม่เรียกสิ่งที่เห็นว่าเป็นผี เขาเรียกมันว่า เปรต เปรตไม่ใช่วิญญาณที่ออกมาหลอกคน ไม่ใช่อะไรที่ตายแล้วอยากกลับมาทำให้ใครกลัว แต่คือคนที่ตายไปแล้วและยังใช้หนี้กรรมไม่หมด ผู้ใหญ่เขาอธิบายกันง่ายๆว่า ตอนเป็นคนทำอะไรไว้มาก พอตายไปก็ต้องรับผลของมัน รูปร่างของเปรตเลยไม่เหมือนคน ตัวจะสูง สูงเกินธรรมดา ผอม ผอมจนเห็นเป็นสัดส่วนแปลกๆ ไม่ใช่เพราะมันอยากเป็นแบบนั้น แต่เพราะความหิว ความหิวที่กัดกินอยู่ข้างใน ปากของมันเล็กมาก เล็กจนแทบมองไม่เห็น ผู้ใหญ่บอกว่า เพราะตอนเป็นคนมันไม่เคยเปิดปากให้ใคร ใครมาขอข้าวมันไล่ ใครมาขอแบ่งมันด่า พอถึงเวลาที่ตัวเองต้องการ กลับไม่มีอะไรให้กิน บางคนก็เล่ากันว่า เปรตเห็นอาหารนะ เห็นชัดด้วย แต่พอจะกินอาหารพวกนั้นก็กลายเป็นของที่กินไม่ได้ เหมือนถูกล้อ เหมือนถูกเตือนซ้ำๆว่า ตอนมีไม่เคยให้ พอไม่มีก็ไม่มีใครให้ ผู้ใหญ่ยังบอกอีกว่า เปรตจะไม่ไปเพ่นพ่าน มันจะวนอยู่แถวเดิม แถวที่มันเคยทำบาปหนัก ถ้าเคยโกงก็จะวนอยู่ตรงที่โกง ถ้าเคยเอาเปรียบใครก็จะวนอยู่ตรงนั้น เพราะนั่นคือที่ที่กรรมมันผูกไว้ ดังนั้นถ้ามีใครพูดถึงเปรต Wat Suthat ผู้ใหญ่ถึงส่ายหัวแล้วบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องผีหรอก มันเป็นเรื่องของคนที่ตายไปแล้ว แต่ยังหนีสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ หลังจากนั้นเรื่องก็ไม่ได้ดัง ไม่ได้มีใครเอาไปเล่าอวด มันแค่ถูกเล่าต่อกันเบาๆ เหมือนคนไม่อยากให้ดัง แต่ก็ไม่อยากให้หายไป ผู้ใหญ่บางคนบอกว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่เชื่อ คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า เอาไว้ขู่เด็กไม่ให้ทำชั่ว จนกระทั่งมีคนหนึ่งไปเห็นกับตา คืนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปดูอะไร แค่เดินผ่านตรงจุดเดิมที่คนพูดถึงกัน เป็นทางที่เคยเดินประจำ ไม่เปลี่ยวไม่ลึก แต่คืนนั้นมันเงียบกว่าปกติ ไม่มีเสียงคุย ไม่มีเสียงหมา มีแค่เสียงเท้าของตัวเอง เขาบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไร จนกระทั่งเห็นเงา เงานั้นไม่ขยับ ไม่เดิน ไม่หนี ยืนอยู่ตรงจุดเดิม ตอนแรกคิดว่าเป็นเงาคน แต่พอมองนานขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่ามันสูงเกินไป สูงเกินที่จะเป็นคน และผอม ผอมจนดูไม่เหมือนร่างที่มีชีวิต เขาไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้เห็นตา เห็นแค่รูปร่างกับความรู้สึกบางอย่าง ความรู้สึกว่ามันไม่ควรอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าร่างนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เข้ามา ไม่ขู่ ไม่ส่งเสียง แค่อยู่เหมือน มันอยู่มานานแล้ว และจะอยู่ตรงนั้นต่อไป หลังจากคืนนั้นคนเริ่มเชื่อ ไม่ใช่เชื่อเพราะกลัว แต่เชื่อเพราะมันตรงกันเกินไป ตรงกับสิ่งที่ผู้ใหญ่เคยเล่า ตรงกับที่ว่ามันไม่ไปไหน ตรงกับที่ว่ามันวนอยู่แถวเดิม ตรงกับที่ว่ามันไม่ใช่ผีที่ออกมาหลอกใคร แต่เป็นผลของสิ่งที่เคยทำไว้ ตั้งแต่นั้นมาคนแถวนั้นถึงเริ่มพูดกันจริงจัง ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าเล่นๆ แต่ก็ไม่มีใครอยากรู้มากไปกว่านั้น เพราะบางเรื่องแค่รู้ว่ามันมีอยู่ก็พอแล้ว หลังจากนั้นคนแถวนั้นก็เริ่มทำเหมือนกันโดยไม่ได้นัด ไม่มีใครพูดตรงๆ แต่ทุกคนหลีกเลี่ยงจุดนั้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่อยากรู้สึก บางคนบอกว่า ต่อให้ไม่ได้เห็นอะไร แค่เดินเข้าใกล้ ก็จะรู้สึกได้ทันที เหมือนอากาศมันไม่เหมือนเดิม ไม่เย็น ไม่ร้อน แต่มันอึดอัด อึดอัดแบบหายใจได้แต่ไม่สบาย ผู้ใหญ่คนหนึ่งเล่าว่า มีคืนหนึ่งเขาจำเป็นต้องเดินผ่าน ไม่ได้ตั้งใจจะทดสอบ ไม่ได้อยากพิสูจน์ แค่จำเป็นจริงๆ คืนนั้นไม่มีเงา ไม่มีอะไรให้เห็น แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เขาบอกว่าเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่การเห็น แต่เป็นการรู้ รู้ว่าถ้าหันไปดูจะไม่ดี เขาเลยไม่หันเดินต่อ ทั้งที่หัวใจเต้นแรงผิดปกติ พอพ้นตรงนั้นความรู้สึกก็หายไป เหมือนเดินออกจากพื้นที่หนึ่ง พื้นที่ที่ไม่ควรอยู่นาน หลังจากเรื่องนั้นผู้ใหญ่ถึงบอกกันต่อๆว่า เปรตไม่จำเป็นต้องให้เห็น แค่ให้รู้สึกก็พอแล้ว และนั่นแหละคือเหตุผลที่คนแถวนั้นไม่อยากพูดถึงมัน ไม่ใช่เพราะกลัวผี แต่เพราะมันทำให้ต้องหันกลับมามองตัวเอง ว่าเราเคยทำอะไรไว้กับใคร โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ผู้ใหญ่เขาบอกว่า สิ่งนั้นไม่ได้มาหาใคร และไม่ได้รอให้ใครเห็น ถ้าไม่มีใครเดินผ่าน มันก็อยู่ของมัน ถ้าไม่มีใครพูดถึง มันก็ไม่หายไป มันไม่ได้เพิ่ม และไม่ได้ลด แค่อยู่ อยู่ตรงนั้น เหมือนรอยหนึ่งที่ลบไม่ออก บางคนเคยถามว่า ถ้าไม่มีใครกลัว มันจะยังอยู่ไหม ผู้ใหญ่แถวนั้นไม่ได้ตอบ เขาแค่ส่ายหัวและบอกว่า บางอย่างไม่ได้อยู่ เพราะมีคนเชื่อ แต่มันอยู่ เพราะมันเคยเกิดขึ้นจริง